สวัสดีครับ ผมนายกิตวรัตน์งามและประเสริฐชั้นม ห้าศูนย์หกเลขที่ สามสิบสี่ ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการให้เลือดในระบบหมู่ ABO กันครับ ถ้าพร้อมชมกันได้เลยครับ ระบบหมู่เลือด ABO นะครับ จะแบ่งออกเป็นหมู่เลือด A คือหมู่เลือดที่มีแอนติเจน A และแอนติบอดี B ครับ และหมู่เลือด B ที่มีแอนติเจน B และแอนติบอดี A นะครับ ลำดับถัดมาก็จะเป็นหมู่เลือด เอ บี ที่มีทั้งแอนติเจน A แล้วก็แอนติเจน B นะครับ และสุดท้ายก็คือหมู่เลือด O ซึ่งมีแอนติบอดี B และแอนติบอดี A นะครับ ซึ่งไม่มีแอนติเจนครับผม มาเริ่มกันที่หมู่เลือด A ครับ ซึ่งเราจะกำหนดให้หมู่เลือด A เป็นผู้ให้นะครับ และให้หมู่เลือดต่างๆเป็นผู้รับนะครับ ซึ่งมาที่อันแรกเลยครับ ก็คือหมู่เลือด A เนี่ย ไม่สามารถให้หมู่เลือด ไม่สามารถให้หมู่เลือด B ได้นะครับ เพราะว่าแอนติเจน A ของผู้ให้เนี่ยจะจับกับแอนติบอดี A ของผู้รับนะครับ หมู่เลือด A นะครับสามารถให้หมู่ให้เลือดหมู่เลือด B ได้นะครับ เพราะว่า ผู้รับเนี่ยไม่มีแอนติบอดี A นะครับ ก็เลย ก็เลยสามารถให้ก็เลยสามารถให้เลือดได้ หมู่เลือด A ไม่สามารถให้หมู่เลือด O ได้นะครับ เพราะว่าแอนติเจน A ของผู้ให้เนี่ยจะจับกับแอนติบอดี A ของผู้รับนะครับ ต่อมาเป็นหมู่เลือด B นะครับ ซึ่งหมู่เลือด B เนี่ยไม่สามารถให้เลือดหมู่เลือด A ได้นะครับ เพราะว่าแอนติเจน B ของผู้ให้เนี่ยจะจับกับแอนติบอดี B ของผู้รับครับ หมู่เลือด B นะครับสามารถให้เลือดหมู่เลือด เอ บี ได้นะครับ เพราะว่าเลือดของผู้รับเนี่ยไม่มีแอนติบอดี B นะครับ หมู่เลือด B ไม่สามารถให้หมู่เลือด O ได้ครับ เพราะว่าแอนติเจน B ของผู้ให้เนี่ยจะจับกับแอนติบอดี B ของผู้รับนะครับ มาต่อกันที่หมู่เลือด O นะครับ หมู่เลือด O เนี่ยสามารถให้เลือดหมู่เลือด A ได้นะครับ สามารถให้เลือดหมู่เลือด B ได้ และสามารถให้เลือดหมู่เลือด เอ บี ได้ครับ เพราะว่าผู้รับเนี่ยไม่มีแอนติเจน A และแอนติเจน B นะครับ สุดท้ายครับ หมู่เลือด เอ บี นะครับไม่สามารถให้เลือดหมู่เลือด A ได้นะครับ เพราะว่าแอนติเจน B เนี่ยจะจับกับแอนติบอดี B นะครับ หมู่เลือด เอ บี ไม่สามารถให้เลือดหมู่เลือด B ได้นะครับ เพราะว่าแอนติแอนติเจน A เนี่ยจะจับกับแอนติบอดี A ทำให้เลือดตกตะกอนครับ และท้ายที่สุดนะครับ หมู่เลือด เอ บี ไม่สามารถให้หมู่เลือด O ได้นะครับ เพราะว่าแอนติเจน A เนี่ยจะจับกับแอนติบอดี B นะครับ และแอนติเจน B จะจับกับแอนติบอดี B ทำให้เลือดตกตะกอนครับ